สวัสดีค่ะ วันนี้เอาผลงานยืดโคนดัดปลายSเพิร์มเน้นลอนมาให้ชมนะคะ ใครที่ชอบลอนเยอะๆลอนแน่นๆ เชิญทางนี้เลยค่ะ อยากได้แบบไหนเพียงแค่ถือแบบมาให้นัดดูนะคะ นัดจัดให้ค่ะ หลังจากยืดโคนดัดปลายเสร็จทุกขั้นตอนนะคะ เราก็จะพาลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินนะคะ พร้อมบำรุงให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะพาลูกค้ามาเป่าผมนะคะ เห็นลอนตอนเปียกนี้ไหมคะ ถ้าลอนตอนเปียกเห็นลอนชัดขนาดนี้นะคะ ลอนเด้งสวยแน่นอนค่ะ วิธีเป่าปลายก็ง่ายๆตามในคลิปเลยค่ะ เพียงแค่แบ่งผมเป็นสองข้างนะคะ หรือจะแบ่งเป็นสี่ช่อก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ หมุนประคองลอนแบบนี้นะคะ พร้อมเป่าไปด้วยเลยนะคะ ไม่ต้องหมุนแน่นนะคะ เพียงแค่หมุนประคองลอนนะคะ เพื่อไม่ให้ลอนฟุ้งฟูเกินไปนะคะ หรือท่านไหนที่ไม่มีเวลาเป่าจนแห้งนะคะ สามารถเป่าแค่โคนนะคะ ให้เกือบแห้งนะคะ ปลายจะเหลือหมาดๆให้ลูกค้ากำแล้วปล่อยแห้งเองก็ได้ค่ะ ก็สวยไป